ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายขบวนรถจอดรถไฟงิ้วรายครับเป็นรถพิเศษชานเมืองที่ หนึ่งหนึ่งสองห้าเดินทางส่งที่สถานี ธนบุรีส่งไปสถานีนครปฐมนะครับท่านผู้โดยสารนะครับที่ลงจากขบวนรถโปรดนำสัมภาระท่านลงที่เรียบร้อยรถออกสถานีรถไฟวัดงิ้วรายไปแล้วยกส่งที่สถานีนครศรีสถานีต่อไปอ่าเลยไทยขอบคุณครับ